มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คิดให้ดีก่อนโพสต์นะคะ เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน เพจอมรินทร์นิวส์ได้โพสต์ข้อความระบุว่า คิดให้ดีก่อนโพสต์ ทนายรัชพล สิริสาคร ประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม และเจ้าของเพจสายตรงกฎหมาย ได้ให้ข้อมูลนะคะว่า ยืมเงินแล้วไม่คืน ซื้อของแล้วไม่ส่ง เรื่องพวกนี้พบเห็นเป็นประจำนะคะ ซึ่งบางทีคนที่โดนไม่มีทางออกก็เลยเอามาโพสต์ การประจานคนอื่นนั้นอาจจะเป็นการใส่ความผู้อื่นหรือว่าดูหมิ่นผู้อื่น ด้วยการโฆษณาเข้าข่ายเป็นความผิดที่มีโทษ เคยมีมาแล้วเยอะเลยนะคะ ไปโพสต์ว่าคนอื่น สุดท้ายโดนดำเนินคดีกลับค่ะ ไปไม่เป็นเลยทีนี้ ดังนั้นนะคะก่อนจะว่าใครคิดให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่ายังมีทางออกอื่นๆ ให้เลือกปรึกษานักกฎหมายหรือว่าทนายความก่อนนะคะจะดีกว่า ไม่งั้นอาจตกเป็นผู้ต้องหาได้ เรื่องพวกนี้ไม่ต้องรอถึงตำรวจมาจับนะคะ แต่ถ้าคุณรู้แล้วก็ไม่ควรทำผิดกฎหมายต่อไปค่ะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็คิดให้ดีก่อนที่จะโพสต์นะคะ เจ้าหนี้ทั้งหลายเป็นไปได้ก็ไม่ควรให้ยืมนะคะ ถ้ารู้ว่าให้ยืมแล้วจะได้คืนยากค่ะ ขอบคุณอมรินทร์นิวส์และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ